สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ เดี๋ยวเรามาตักน้ำรดต้นไม้กันนะคะ เอฟ ซี ก็จะรดมุมนี้ก่อนนะคะรดมุมนี้ก่อนนะคะ ก็เป็นข่าตะไคร้นะคะ เอฟ ซี นะเช้านี้นะคะ เราก็รีบเร่งทำงานเฟื่องดำฉลองทรัพย์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
มันมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามัน มันมีอยู่แล้วแต่ว่า เราเปิดตามองเห็นของคนที่สี่ใช่ทำงาน
แกทำงานอยู่ตอนนี้
ตอนเย็นนี่ เยอะอย่างคนทำคลิปเยอะ ผมไม่เห็นเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาไปลงปุ๊บแล้วก็เราเปิดตามองเห็นของคนที่สี่
นกระแวง
ตอนนี้การลงเหรียญหลวงปู่ห้าร้อยบาท จากทุกทีลบหกเจ็ดร้อย ผมอยู่ไปสี่เดือน ผมไปปั้มเยอะวัว ตอนนี้ กี่ตัวแล้วหัวไหน หกตัว ลงทุนสองแสนนะ ซื้อวัวมาตอนนี้มันให้ผลผลิตแล้วตัวที่กำไรดอก เออ เออวัวพันธุ์บราห์มันแต่ว่าตอนนี้เขานิยมมันสีแดง สีแดงจะแดง สีขาวสีพื้นพื้นอื่นมันเป็นสีแดง เออ คัดถ้ามัน สวยรั ษณะได้สีได้ ตอนนี้ถ้าถ้าไม่สวยก็ ตัวนี้ก็สามหมื่นขึ้น
จ้า
ครับนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้ามันตาย
ได้
แต่ว่า
ไม่เท่าไรแต่ตอนมันขึ้นเนินนะพี่เนาะช้า
แต่ไม่ตายง่าย
โอ้ย แกดูแลดี ก็ ตอนนี้ ผมมีที่อยู่ไปปลูก ปลูกไผ่
ปล่อยเลย
ผมก็เอารั้วลวดหนามมาอ้อมแล้วมันมีสระน้ำสองลูก
ก็เลย
มันก็
ปล่อยเลย
ใช่ปล่อย
ปล่อยเลยเหรอ
ปล่อยเลย เชือกก็ไม่มี
กี่ไร่นะกี่ไร่ หกไร่มันคือก็เท่ากับบ้านผม
เออนี่ทั้งหมดทั้งทั้งโซน
เอารั้วหนามกันเลยเหรอ
เรื่อง
มันจะเดิน
มันถ้าเราต้องดูว่าถ้าฝนตกรั้วมันเอ็นมันก็เดินออกต้องไปดู แล้วทีนี้ก็ตอนเช้าเราก็ปล่อยตอนเย็นเราก็เอาหญ้าล่อนิดๆหน่อยให้มันเข้าคอก เช้าเราก็ปล่อยมันง่าย แล้วตอนนี้ออกลูกทั้งตัวอยู่แล้วส่วนไอ้ตัวนั้นมันเลี้ยงไปไม่เท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวปีไอเดือนหน้าจะออกตัวนึง
แล้ว แล้ว
นี่มีคลิปผมก็ไปดูคลิปอยู่ คลิปออกลูกนี่กลับไปวันที่สิบสองตอนเย็นใช่ไหมแล้ววันที่สิบสามตอนสิบโมงมันออกลูก ผมเลยชื่อลัคกี้เลย ออกมาอ๋อสวยเลย
คงไม่มีหรอกนะเขาคงไม่หาคงไม่มีเอฟ
ผมว่ามัน
ซี
บางครั้งมันก็เกรงใจ
ใจดีอย่างนี้เนาะ
แต่ถ้ามีคนดูแลไม่ใช่ตั้งเป็นลูกไฟ จะพาผมไปดูอยู่แต่แกบอกเลี้ยงถ่ายคลิปแล้วดู เดี๋ยวจะเยอะ
เยอะนะ
โอ้ยเยอะ ยี่สิบได้ไหม เยอะไหมควายแดงเขา
เอาแล้วทั้งนี้
เขาเขาทำรั้วไฟฟ้าอ้อม แล้วมีน้ำลำธารไหลผ่านมันก็ก็ได้ ไปดูแล้ว
เออ
นะ แกชอบนะ ชอบเออ
เออ
แต่ว่าช่วงนี้มันยุ่งแล้วสาเหตุ
เพราะว่า
เกี่ยวข้าว
จะเป็น เออ
ที่แก
อ้อมไป
ไอ้สวนสวนยางนี่ไง สวนสวนยาง
เยอะอยู่แล้ว
ไม่
ดอกไม้ดอกไม้ร้าน ดอกไม้ก็มัน รับหลาย
แกทำให้
ไม่เล่นแล้ว หนึ่ง
โอ้โห อ้อมไม่หมดจริงๆอ้อมไม่หมด แต่ถ้าเราไม่มีสระน้ำไปซื้อปอกบ่อ
ไม่ผมก็จะขุดอยู่
ไม่ซื้อซื้อปอกบ่อมาก็ได้
ไม่มันจะไม่ตก
ถูกทำ
ไม่ไม่มันไม่ลง
ทำ
ไม่ลงบ่อ
ลงแต่ว่าทีนี้สระนะถ้ามันชันน่ะ วัวน้อยหรืออะไรมันพลาดมันจะตกง่ายแต่ของผมมัน มัน
ลง
ง่าย
ลงครับ
มันง่ายแต่ถ้าลุงจิมไม่ไม่ขุด ก็เอาปอกบ่อนี่ไปวางไว้ตามจุดเอาน้ำใส่ ถ้าขุดมันก็มีก็โละ ไม่งั้นยามแล้งน้ำมันไอ้ตรงไอ้ยามหน้าฝนมันก็แค่พอถึงได้ใช่ไหมเอาหัวยื่นได้แต่พยายามแล้งน้ำมันลึก
เรากลับไป
ความสุขนะลุงจิมผมไปก็มีความสุข ผมปลูกผมปลูกกล้วยสองสามพันต้นผมก็
ผมจองที่ทำวัวแล้ว
ปล่อยให้วัว จัดการไปเลย ไม่รู้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปไปทำ
มีมี ตลาดนัด เออไปตามตลาดนัดก็ได้ แต่ต้องดูให้ดีนะ ก็เหมือนคนซื้อรถ ไปเจอตัวที่ว่ามดลูกทะลัก เราไม่รู้ไม่ได้นะ ใช่ ถูก
ดีนะคะเราก็ ตักน้ำรดต้นไม้นะคะฝั่งนี้นะคะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยว ถอดเสื้อออกก่อนมันร้อนค่ะ เราเฟิงถึงต้องรีบรำแต่เช้านะคะ เอฟ ซี เพราะว่า งานเรารอนะคะเนาะงานรอ รอเรานะคะ เราก็ต้องรีบ รำให้มันเสร็จแต่เช้านะคะ จะได้ไม่ต้องพะวักพะวงนะคะเพราะว่า เฟิงก็ได้รำ แก้บนนะคะถวายปู่แล้วนะคะ ว่าถ้าได้สองหมื่นซับเฟื่องจะรำนะคะเนาะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ขอพรว่าเออแบบรำแล้วจะถวายนู่นถวายนี่นะคะก็ ไม่ได้พูดนะคะก็ขอแค่ว่า เราจะถวายถวายการรำนะคะเนาะเป็นการแก้บนเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะก็ เราก็ทำอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ บรรลุตามวัตถุประสงค์ของเราแล้วนะคะเรารีบรำแต่เช้านะคะมาถึงเราต้อง รีบรำรีบไหว้ขอพรแต่เช้าเลยนะคะเนาะเราไม่ต้อง รอ รอแบบเย็นอะไรเงี้ยบางทีเย็น ก็อาจจะมีงานเข้ามานะคะเนาะ เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีงานอะไรเข้ามานะคะ เอฟ ซี เนาะ เราก็เลยต้องรีบรำให้เสร็จนะคะเนาะภารกิจของเรานะคะ เมื่อเราได้รำแล้วนะคะเราก็โล่งใจนะคะรู้สึกโล่งใจแล้วนะคะเราไม่มีพันธะไม่มี อะไรที่ต้องมาผูกมัดเราอีกแล้วนะคะเนาะถ้าเราไม่ได้รำนี่สิเราก็จะต้องพะวักพะวงโอ้ยเดี๋ยวจะได้รำไหมอะไรไหมนะคะเนาะถ้าเราได้รำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สบายใจนะคะเนาะความสบายใจนะคะ เอฟ ซี เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะอ่า ที พี สกินนะคะก็จะมีครีมบำรุงผิวหน้าเซรั่มบำรุงผิวหน้าเจลล้างหน้า เจลอาบน้ำซีบัคทอนพลัสเบต้ากูแคนนะคะเสื้อปูปริจิตนะคะสวยๆงามๆนะคะ อย่าลืมสั่งซื้อนะคะในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะแล้วก็ยาสีฟันเจนเฮิร์บนะคะในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอ๋ออย่าลืมชามาดิพีด้วยนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะสวัสดีค่ะ